ซ้าย เหมือนกันอันเดียวกันเลย <coughs> ถ้าหงายอยู่ยังไงอ่ะถ้าหงายสนามจะเป็นจุดๆอย่างนี้ เนาะเราจะเรียกว่า B พุ่งออก ตัวนี้อาจจะคว่ำเนาะตัวนี้อาจจะหงาย เนาะตัวนี้อาจจะหงายสี่นิ้วชี้ไปอย่างนี้ สี่นิ้วชี้เนาะสี่นิ้วชี้ตาม V ประจุบวกเหมือนเดิมนะการประจุบวกเหมือนเดิม สี่นิ้วชี้ตาม V อ่ะแล้วถ้าเราวาด V ก็จะขึ้น B พุ่งออกอันนี้หงายอันนี้มันพุ่งออกไงมันก็จะมาในแกนนี้ อันนี้คือ B สิ่งที่เหลือก็จะเหลือแกนนี้อย่างเดียว ถ้าเราเอามือขวาหงายแล้วหงายมือขวาวางไว้บนโต๊ะหงายมือขวาวางไว้บนโต๊ะหัวแม่โป้งชี้มาทางขวา อันนี้ก็คือทิศของ FB อันนี้ก็เหมือนกัน มือขวา หัวแม่โป้งฝ่ามือหันเข้าหาตัวเราฝ่ามือหันเข้าหาตัวเราสี่นิ้วชี้ขึ้นไปหัวแม่โป้งก็จะไปด้าน ขวา มันก็จะเป็นอันเดียวกัน เนาะอันเดียวกันนะอันเดียวกัน ถ้าเราไม่เข้าใจความหงายแล้วก็วาดนี่นะพุ่งเข้าพุ่งออกแค่นั้นเอง <coughs> ได้นะฟาดิน
ได้ครับ ได้แล้วฮะ
อ่ะขออนุญาตลบตรงนี้ โอเคเราจะไปในเรื่องของ transformer เนาะ transformer ของเราก็คือ หม้อแปลง เนาะคำว่า transformer มันก็คือหม้อแปลง นะเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับหม้อแปลงหม้อแปลงเอาไว้ทำอะไร หม้อแปลงเอาไว้ทำอะไรเนี่ยหม้อแปลงก็จะแปลงกระแสไฟฟ้า เนาะแปลงจากกระแสไฟฟ้าเวลากระแสไฟฟ้าที่เราใช้ กระแสไฟฟ้าที่มันเข้ามาในบ้านเราตามสายไฟเสาไฟตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เนาะจากไฟฟ้ากระแสสลับมันก็จะแปลงเข้ามาในอุปกรณ์ไฟฟ้าของเราบางทีก็แปลงเป็น กระแสตรงบางทีจากอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านเรากระแสตรงต้องการแปลงเป็นกระแสสลับ <coughs> พวกอะไรนั่นเองพวก ACD <coughs> พวก ACDC เนาะ ACDC <coughs> ขอโทษ <coughs> ACDC AC คือกระแสอะไร AC คือ alternative เนาะ alternative DC ก็คือ direct อันนี้กระแสตรง อันนี้กระแสสลับ โอเค AC ก็ alternative current <coughs> DC ก็ direct current ตามตัวเลย current ก็คือกระแสไฟฟ้า โอเค อุปกรณ์หม้อแปลง หม้อแปลงก็จะเป็นพวกคล้ายๆกับขดลวดพวกนี้เนาะ หม้อแปลงก็จะคล้ายๆกับขดลวด หม้อแปลงเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ <coughs> เปลี่ยนค่าความต่างศักย์ของกระแสไฟฟ้าให้สูงขึ้น หรือให้ต่ำลง คำว่าสูงขึ้นต่ำลงตัวนี้มันจะมีชื่อศัพท์อีกชื่อหนึ่งเขาเรียกว่าแปลงขึ้นเนาะจะเรียกว่าแปลงขึ้น ถ้าต่ำลงตัวนี้ก็คือแปลงลง แปลงขึ้น แปลงลง ถ้ากระแสไฟฟ้าศักย์ไฟฟ้าสูงขึ้นเรียกว่าแปลงขึ้น ถ้าศักย์ไฟฟ้าน้อยเรียกว่าแปลงลง จะมีใช้คำว่าแปลงขึ้นกับแปลงลงอ่ะหลักการของหม้อแปลงตัวนี้จะใช้หลักการเหนี่ยวนำเนาะเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้าระหว่างขดลวดเนาะมันจะสร้างสนามแม่เหล็กระหว่างขดลวด ส่วนประกอบของหม้อแปลงก็จะประกอบด้วยแกนอ่อน แกนเหล็กอ่อนตัดเป็นรูปวงสี่เหลี่ยม อันนี้ในนี้มันจะมีลวดพันอยู่เนาะลวดพันอยู่อย่างนี้ <coughs> โอเค มักจะใช้เป็นแผ่นอ่อนบางๆหลายแผ่นอัดซ้อนกันแน่น โดยจะตีแผ่นเคลือบฉนวนไฟฟ้ามีขดลวดอยู่2ชุดพันรอบนะมีขดลวดพันอยู่ตัวย่อสัญลักษณ์ของหม้อแปลงเขาจะใช้เป็นลักษณะแบบนี้เนาะถ้าวาดรูปก็อาจจะใช้เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้โอเคโอเคนะฝั่ง N1 ตรงนี้เราจะเรียกว่าขดลวดปฐมภูมิกับขดลวดทุติยภูมินะปฐมภูมิกับทุติยภูมิปฐมภูมิก็คือทางเข้าทุติยภูมิก็คือทางออก ส่วนใหญ่แล้วด้านทุติยภูมิตรงนี้จะไปต่อกับอะไร จะไปต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้านะด้านนี้มันจะไปต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้า ต่อกับเตารีดต่อกับหุงหม้อหุงข้าวต่อกับอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า ต่อกับอุปกรณ์ไฟฟ้า เครื่อ <coughs> งใช้ไฟฟ้าแล้วกันโอเคนะปฐมภูมิกับทุติยภูมิ เวลาคำนวณเนาะเวลาคำนวณเกี่ยวกับหม้อแปลงตรงนี้โอเคเราจะได้สูตรคำนวณของมันก็คือ e 1ส่วนด้วย e 2จะใช้ e ก็ได้ใช้ v ก็ได้ v 1ส่วนด้วย v 2เท่ากับ n 1ส่วนด้วย n 2เท่ากับ i 2ส่วนด้วย i 1 I 2ส่วนด้วย I 1กระแสไฟฟ้ามันจะผกผันกับเพื่อน โอเค โอเคนะ
อาจารย์ครับ I 2กับ I 1เนาะตัวหรือว่า I 2กับ I 2
I 2ส่วน I 1สิ
และ N ก็คือ N 1ส่วน N อย่างเดียวใช่ไหมครับ
N 1ส่วน N 2 I 2ส่วน I 1 I จะต่างจากเพื่อนเนาะ I จะต่างจากเพื่อน <coughs> โอเค ตัว E กับตัว V ก็ความหมายเดียวกันนั่นแหละเนาะแรงเคลื่อนไฟฟ้าเนาะตัว E ก็คือแรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือความต่างศักย์ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเขียนตัวแปรให้ E อาจจะเป็นแรงเคลื่อนเนาะแรงเคลื่อนไฟฟ้า หน่วยของมันก็คือโวลต์คล้ายๆกับ V นั่นแหละ V ก็คือความต่างศักย์ความต่างศักย์ไฟฟ้าความต่างศักย์ไฟฟ้าหน่วยของมันก็โวลต์เหมือนกันโอเค I รู้จักอยู่แล้ว I ก็คือกระแสไฟฟ้าแอมแปร์แล้วก็ N ก็คือจำนวนรอบ M ก็คือจำนวนรอบจำนวนรอบของอะไรจำนวนรอบของขดลวดเนาะหน่วยของมันก็จะเป็นรอบเนาะจำนวนรอบของขดลวดหน่วยของมันก็จะเป็นรอบหมุนกี่รอบกี่รอบกี่รอบอะไรพวกนี้โอเค <coughs> เนาะหลักการของมันเนาะหลักการของมันจะใช้ว่า P1 เท่ากับ P2 P in เท่ากับ P out ก็ได้P คืออะไรลูก P คืออะไร P ก็คือกำลังไฟฟ้า P in เท่ากับ P out P in เท่ากับ P out ถ้า P in เท่ากับ P out เมื่อไหร่ไอ้เจ้าประสิทธิภาพของไฟฟ้า EFF ประสิทธิภาพนะจะเท่ากับ 100% ทันทีกรณี P in เท่ากับ P out P คือกำลังไฟฟ้ากำลังจะมีหน่วยเป็นอะไรละกำลังไม่สบายเนี่ยกำลังเป็นวัตต์กำลังมีหน่วยเป็นวัตต์เนาะกำลังมีหน่วยเป็นวัตต์โอเค EFF คืออะไร EFF ก็คือประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพของมันจะเป็น 100% อ่ะกำลังไฟฟ้า P เท่ากับอะไรล่ะที่เราเรียนมาแล้ว P เท่ากับ IV P เท่ากับ IV P เท่ากับ I กำลังสองส่วน R ถูกหรือเปล่าเนี่ย I ก็คือ V ก็คือ IR โอเคแสดงว่า P ก็คือ I กำลังสอง R อีกอันหนึ่งก็ V กำลังสองส่วน R อันนี้ก็คือกำลัง บทเรื่องไฟฟ้าที่เราเรียนมาแล้ว โอเคถ้า P in กับ P out เท่ากันแสดงว่าประสิทธิภาพของมันเป็น 100% มันก็จะมีสูตรเอาไว้หาประสิทธิภาพกรณีที่มันไม่ใช่ 100% ก็คือ EFF EFF หาได้จาก <coughs> P out เนาะ P out ส่วนด้วย P in คูณด้วย 100% อันนี้คือเอาไว้หาประสิทธิภาพของหม้อแปลง โอเค นะ <coughs> P in P out P เท่ากับ IV ไอสูตรนี้มันก็มาจาก P in P out มาจากอันเดียวกันนั่นแหละ โอเค เรียบร้อย โอเคคำว่าแปลงขึ้นหมายความว่ายังไง แปลงขึ้นเนาะคำว่าแปลงขึ้นกับแปลงลงขอพูดสักนิดแล้วกันเนาะพูดเพิ่มเติม พูด บอกให้บอกเพิ่ม แปลงขึ้นหม้อแปลงตรงนี้อ่ะแปลงขึ้น ถ้าแปลงขึ้นหมายความว่ายังไง แปลงขึ้นก็จะหมายความว่า V2 มากกว่า V1 นั่นเอง หรือ N2 N2 มากกว่า N1 อันนี้ก็คือใช้คำว่าแปลงขึ้นแต่ถ้าเขาใช้คำว่าแปลงลง แปลงลง V2 จะเป็นยังไง V2 ต้องน้อยกว่า V1 เช่นเดียวกัน N2 ก็ต้องน้อยกว่า N1 อันนี้เราจะเรียกชื่อว่าแปลงลง <coughs> ถ้าขึ้น ทางออกจะมากกว่า ถ้าลงทางออกก็จะน้อยลง โอเค อ่ะ จะแคปก็แคปไว้ ไม่แคปก็ไว้เหมือนเดิม เรื่องนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะ เรื่องนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ก็แค่แทนค่า แทนเครื่องหมายให้ถูก เอ้ย ไม่ใช่แทนเครื่องหมาย แทนตัวแปรให้ถูก <coughs> อะไรไม่รู้ติดคอ เรามาดูตัวอย่างกันเนาะ เรามาดูตัวอย่างกัน หม้อแปลงอันหนึ่งใช้แปลงความต่างศักย์จาก 220 กลายเป็น 110 แสดงว่าจาก 220 ให้กลายเป็น 110 ชื่อของมันตรงนี้ หม้อแปลงตรงนี้ใช้หน้าที่แปลงขึ้น ทำหน้าที่แปลงขึ้นหรือทำหน้าที่แปลงลง จาก 120 กลายเป็น 110 แสดงว่าแปลงขึ้นหรือแปลงลง ทำให้มากหรือทำให้น้อย หายสาบสูญ
ทำให้น้อย
ทำให้น้อย เราจะเรียกว่าแปลง ลง นะ มันแปลงให้มันน้อยลงให้มันลดลง เราจะว่าแปลงลง ข้อกอไก่ เขาบอกว่า <coughs> ขดลวดปฐมภูมิ ปฐมภูมิก็คือ 1 ตรงนี้เขาบอกว่า n1 n1 เป็น 1,000 จงหา n2 แล้วก็ตั้งเลย ตั้งสิ่งที่เขาต้องการหาไว้ข้างบน n2 ส่วนด้วย n1 สูตรของมันจริงๆเนาะ สูตรของมันจริงๆก็ v2 ส่วน v1 i2 ส่วน i1 นะ แล้วก็ตั้งเลยเรารู้ v ก็ v2 ส่วนด้วย v1 เราก็จะได้ n2 ออกมา